สวัสดีครับ ผมนายคมคายเฉดชมพู ครูกศนตำบลขอไร่ กศนอำเภอนาเชือก วันนี้ผมจะนำพาท่านผู้ชมเข้าสู่ หลัก เกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดล ที่บ้านโนนชัยศรีหมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลขอไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ ก่อนอื่นมาทราบความหมายของคำว่าโคกหนองนาโมเดลกันก่อนครับคำว่าโคกหนองนาโมเดลก็คือ การบริหารจัดการพื้นที่ทำการเกษตรให้มีความเหมาะสมนั่นเองครับ โดยให้ธรรมชาติเป็นตัวควบคุมของมันเอง และมีมนุษย์ คอยส่งเสริม ทำให้มันสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นอย่างเป็นระบบ ครับการที่จะเปลี่ยนใจของคนนั้นให้มาทำเกี่ยวกับกิจกรรมโคกหนองนาโมเดลนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ ซึ่งกศนอำเภอนาเชือกอบรมแล้วอบรมอีกนะครับ หลายครั้งหลายหนนะครับ ซึ่ง ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ สิ่งที่คาดหวังก็คือการที่กศนอำเภอนาเชือกอบรมโคกหนองนาโมเดลไปแล้วนั้น ก็คืออยากจะให้ผู้เรียนนะครับ เกิดความอยาก เกิดความ อยากรู้อยากเรียนอยากกระทำนะครับ และเกิดการระเบิดออกมาจากข้างในนะครับ ซึ่งจุดจุดนี้นะครับกศนอำเภอนาเชือกก็ได้ จัดอบรมไปแล้วก็มี คนที่ อยากจะ ทำอยากจะเรียน อยากจะรู้อยากจะปฏิบัติจริง ๆ นะครับ ท่านผู้นั้นก็คือท่านพ่อผู้ใหญ่สุขจิตแก้ว สวัสดีครับท่านพ่อผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ท่านพ่อผู้ใหญ่ มีความคิดผันอะไรที่จากแปลงนาของเราเนี่ยเป็น พื้น พื้นที่นาของเราล้วนๆนะครับ ที่คิดที่จะมาทำโคกหนองนาโมเดล ซึ่งมัน กินเนื้อที่นาไปเยอะมากทีเดียว ท่านพ่อผู้ใหญ่มีความคิดอย่างไร
คือตามที่ทางกศนได้ อบรม เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดล ซึ่งผม ได้รับความรู้ และก็ที่นาตรงนี้ผมเคย คิดจะเปลี่ยน สภาพ ซึ่งที่แรกเนี่ยทำนาก็ไม่ค่อยได้ผลผลผลิต
ครับ
และผมก็อยากจะ พลิกพื้นให้ได้ผล เลยเข้าร่วมกับโครงการของโคกหนองนาโมเดลซึ่งกศน.ได้ อบรม
ครับ
และก็เข้าร่วมโครงการทาง พัฒนาชุมชน ที่ได้ จัดอบรมขึ้น
ครับ
สี่ สี่คืนห้าวัน
ครับ
ที่ศูนย์ บ้านกำพีนะครับศูนย์ศิลปาชีพบ้านกำพีนะครับ ก็อบรม สี่คืนห้าวันรู้สึกว่า ได้ความรู้มากมายอยากจะมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ของตนเอง ในเข้าสู่ โคกหนองนาโมเดล ซึ่ง ได้รับงบประมาณจาก ทาง กรม พัฒนาชุมชนนะครับที่สนับสนุนโครงการนะครับและผมก็ได้เข้าร่วมและก็ จนมาปัจจุบันนี้แล้วผมก็ได้อบรมทางกศน.ที่ให้เขาร่วม รู้สึกว่าผมภูมิแล้วผมอยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมและผมก็มีพื้นที่นาตรงนี้ พื้นที่สามไร่นะครับ
ครับ
ที่จะเข้าร่วมโครงการตรงนี้ผมก็ได้มาลงมือ ลงมือทำซึ่งได้รับงบประมาณจาก ทางพัฒนาชุมชนนะครับ
ครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ท่านพ่อผู้ใหญ่สุขถนัด อินแก้วเนี่ย ได้ พาพวกเราเดินชมว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรนะครับ มีประโยชน์อะไรนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ใหญ่ได้นำพาพวกเราได้เดินชมรอบๆของโคกหนองนาโมเดลครับ
ครับ
ครับสำหรับ บ่อนี้นะครับ ก็คงจะเป็นบ่อสำหรับเก็บกักน้ำนะครับ เวลาน้ำ เยอะนะครับ แล้วก็ฤดูแล้ง คิดว่าคงจะเอาน้ำตรงนี้ไปใช้
ไปใช้
ใช่ไหมครับ
จะได้เอาน้ำในบ่อนี้นะครับไปใช้ รดนะรดต้นไม้รดอะไรครับในช่วงฤดูดูแล้งครับ
อ๋อ ครับครับครับ ประโยชน์อย่างอื่นเราสามารถเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรได้ไหม
คือ เราเลี้ยงปลาได้ครับช่วงช่วงหน้าฝนนี่ก็จะได้ ไปหาจัดหาพันธุ์ปลามาเลี้ยงไว้เพื่อบริโภค ในของครัวเรือนครับ
ครับครับครับ
นี่นะครับเป็นคลองไส้ไก่นะครับที่ขุดรองรับน้ำจากส่วนข้างบน และลงมาสู่คลอง ถ้าคลองเต็มก็จะลงไปที่บ่อพักพักน้ำ นะครับ แล้วก็พอน้ำล้นก็จะไหลสู่คลอง ไส้ไก่อีกส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีท่อ ไหลลงไป สู่บ่ออีกบ่อที่สองอีกครับ
ทำไมเราถึงทำที่พักน้ำ
เพื่อจะไม่ให้น้ำมันขาดช่วงนะครับให้น้ำมันกากอยู่เพื่อให้บริเวณใกล้ๆนี้ได้ ชุ่มชื้นนะครับ
เพราะว่า พื้นพื้นที่เรามันมันต่างระดับ
เพราะว่าพื้นที่ครับพื้นที่ต่างระดับเป็นขั้นบันไดนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นสองส่วนสามส่วนนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
เราต้องกักเก็บน้ำไว้ ส่วนนี้ก็คือแปลงนานะครับ ที่ เราจะได้ทำนาในฤดู ทำนาปีนี้แต่ว่าเราได้ปลูกพืชหมุนเวียน นะครับก่อนที่ ซึ่งเป็นพืชระยะสั้นนะครับตอนนี้เราก็ปลูกกำลังลงถั่วเขียวนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากเก็บเกี่ยวถั่วเขียวแล้วก็ เราก็จะลง ดำนาในแปลงนี้นะครับ เราเป็นปลูกพืชหมุนเวียนเป็นพืชระยะสั้นนะครับเป็นพืชพืชระยะสั้น นะครับ
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนนี้ ไม่ไม่ไม่ได้ปลูกใช่ไหมครับ
แต่ก่อนนี้ เพราะว่าไม่มีน้ำเลยเลยเราไม่ได้ปลูกนะครับ
ครับ
พอช่วงนี้รู้สึกว่าเรามีน้ำ แสงอาทิตย์น้ำโซลาร์เซลล์เราก็ต้องเป็นปลูกพืชหมุนเวียน
ครับครับ คงจะ สร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีก
ก็ น่าจะประมาณนั้นนะครับผม
ต่อไปพ่อผู้ใหญ่จะพาไปดูตรงไหน
ต่อไป ผมจะพาไปดูพื้นที่ รอบๆนะครับที่เราได้รับงบประมาณ ที่ โครงการเขามาขุดให้นะครับเพื่อรองรับที่จะได้ปลูก พืช ต่อไปนะครับพืช เพราะว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ยืนต้นไม้ต่างๆนะครับที่เราได้รับงบประมาณก็ขอเชิญต่อไปก็จะไปดูพื้นที่นะครับขอเชิญครับ
ครับครับผม
ครับนี่คือบ่อที่สองนะครับเป็นบ่อที่จะรองรับน้ำ กักเก็บน้ำฝน เพื่อจะไว้ใช้ในฤดูในฤดูแล้ง และก็มีความคิดว่าจะ เอาปลามาปล่อยอีกนะครับซึ่งตอนนี้ ปลาก็ลงในคลองไส้ไก่แล้วก็บ่อพักน้ำแล้วประมาณ สี่ร้อยตัวมีปลาดุกปลานิล และก็ปลาตะเพียนนะครับ ที่บ่อ ที่ลงในคลองไส้ไก่แล้วก็ต่อไปก็จะเอาปลาดุก มาลงในบ่อนี้นะครับผม
แล้วคิดว่า เราเราจะมีอย่างอื่นอีกไหมพวกกบพวกอะไรจะเอาลงมาบ่อยได้ไหม
ก็ กบก็จะลง บ่อแรก นะครับบ่อแรกที่ บ่อแรกแล้วก็บ่อนี้ก็จะลงปลา แล้วก็ลง พวกกุ้งครับกุ้งฝอยบ้านเรา
อ๋อ
ครับผม
ต่อไปท่านพ่อใหญ่จะพาไปดู
ต่อไปก็จะจะพาไปดูพื้นที่ที่จะ ปลูก ต้นไม้ แล้วก็ปลูก พืชไม้ผล ซึ่ง ได้รับงบประมาณจากโครงการตอนนี้ก็กำลังรอ กล้าไม้อยู่นะครับ
ครับ
ครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่รองรับ เพื่อจะ ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น นะครับซึ่งเราได้รับงบประมาณ จากของโครงการ จากพัฒนาชุมชนที่จะจัดหาพันไม้มาให้ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้ได้ปลูก นะครับปลูก ไม้ต่างๆ ตามที่ เจ้าของแปลงต้องการ
คือ <coughs> เป็นการเตรียมพื้นที่เอาไว้
เป็นการเตรียมพื้นที่ไว้ครับผม
ครับต่อไปก็ก็คงจะได้มาปลูก ตรงตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมเวลาปลูกนี่ก็เป็นการ เอามือสามัคคีของ กลุ่มในในตำบลของเรา
หมายหมายความว่ายังไง
หมายถึงว่า
วัน วันสามัคคี
เราจะรวมกลุ่ม ผู้ที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนา มาช่วยกันมาช่วยเอามือสามัคคีหรือเป็นการลงแขกสมัยเก่านะครับ
มาด้วย มา มาด้วยใจ
มาด้วยใจครับ
การมามีการ เตรียมอาหารเตรียมอะไรไหมหรือว่ามา
ก็คือ อาหารนี่ ก็ต่างคนต่างห่อมา มามากินร่วมกัน
อ๋อ
เอามือสามัคคีร่วมกัน
ต่างคนต่าง ครับครับครับ เป็นวันสามัคคี
ครับผม
วันสามัคคีที่จะมาปลูก มาปลูก
มาปลูก ในแปลงนี้นะครับ
อ๋อ ต่อไปเราก็จะไปดูคะนาทองคำว่า ในคะนาทองคำนั้นมีอะไรบ้างนะครับท่านพ่อผู้ใหญ่สุนันท์ก็จะพาพวกเราไปดูนะครับ
เชิญครับ
ครับตรงที่เรายืนอยู่นี้ก็คือคะนาทองคำนะครับอยากจะให้ท่านพ่อผู้ใหญ่สุนันท์ได้ แนะนำว่าคะนาทองคำเนี่ยเราได้ปลูกอะไรไปบ้างที่มันจะ เกิดดอกออกผลให้ผลผลิตแก่ เรานะครับ เชิญครับ
ครับสำหรับคะนาทองคำช่วงนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้ที่ปลูกแล้วนั่นก็คือกล้วยนะครับ
กล้วย
กล้วย นี่ครับกล้วยแล้วก็มะละกอ
แล้วก็
นะครับ ซึ่งเป็นพืช กำลังเขียวขึ้นนะครับแล้วก็มะม่วงนะครับต้นมะม่วงแล้วก็มีต้นน้อยหนานะครับ แล้วก็มีตะไคร้นะครับในส่วนริมขอบโน้นนะครับก็จะเป็น ซึ่งเป็นการพังก็จะใช้ไอ้ หญ้าเนเปียนะครับปลูกกันนะครับกันไว้นะครับซึ่ง พันไม้ต่างๆนี้ก็ได้จาก อของ ส่วน แยกออกจาก ชาวบ้านมั่งนะครับที่มาขอเขาแล้วของตนเองก็ได้ แยกออกมาปลูกด้วยนะครับ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ในช่วงนี้นี่คะนาที่เราที่เห็นนะครับก็มีกล้วยนะครับมะม่วงแล้วก็มะละกอแล้วก็น้อยหน่า ตะไคร้นะครับที่ได้ปลูกไว้แล้วนะครับปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ครับสำหรับคะนาทองคำก็ ท่านพ่อผู้ใหญ่สุนันท์ก็ได้ ปลูกนะครับพืชทั้งไม้ผลไม้ยืนต้นไม้พันธุ์ล้มลุกนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ สร้างรายได้นะครับให้กับ ตัวเองนะครับ หวังว่าโอกาสหน้านะครับคงจะ ได้เห็นนะครับคันนาทองคำที่เต็มรูปแบบ อันนี้ก็ เพิ่งจะเป็นขั้นเริ่มต้นใช่ไหมครับท่านพ่อผู้ใหญ่ครับ
ขั้นเริ่มต้นครับ
เป็นขั้นเริ่มต้นเป็นเป็นคนที่ มีความมุมานะเป็นคนที่ตั้งใจนะครับ หลังจากที่ได้ไปอบรมจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาเชือกแล้ว เกิดนะครับ ความอยากรู้อยากเรียนเกิด แรงระเบิดออกมาจากข้างในนะครับ ได้เสียสละที่นา สามไร่นะครับ มาทำโคกหนองนาโมเดล นะครับ หวังว่า โอกาสหน้านะครับ ก็จะมีคณะทีมงาน มาศึกษาดูงาน อยากจะให้ท่านพ่อผู้ใหญ่ได้ บอกฝากที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบครับ
สำหรับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ สี่ ผู้ใหญ่สุขถนัดอินแก้วครับผม บ้านโนนชัยศรี หมู่ที่สิบเจ็ด ตำบลเขวาไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านพ่อผู้ใหญ่สุขสันต์อินแก้วมากๆนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ